สวัสดีครับ ไลฟ์สดนี่นี่ ปะหูคาที่ไอ เข้าไปย้ำได้นี่
สวัสดีครับ
เจอกันรอบสองครับรอบแรกแต่งหน้าเพิ่งเสร็จนะครับ แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยหมดแล้วครับเตรียมตัวที่จะไปขายบัตรนะครับผู้ใดมามือนี้นะครับ อ่าผู้ใดมางานมือนี้ก็อย่าลืม เข้าไปถ่ายรูปนะครับกับศิลปินหลายผู้หลายคนครับ อยู่หน้างานนะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งพี่น้อง เออเดี๋ยวสิพาจะน้อยสิพายางไป ใครปีใต้ประกาศว่า ไป ไปเลยครับ ใครเสร็จแล้วไปเลยครับ ตอนนี้เลย ไป สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ พร้อมแล้วครับไปขายบัตรหน้างานนะครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
ผู้ใดมากก็อย่าลืมมาถ่ายรูปเด้อ
ทุ่งฝน เนาะครับ
อำเภอทุ่งฝนครับพี่น้อง
ที่ว่าการอำเภอทุ่งฝนนะครับ อย่าลืมพกแมสมานำด้วยครับพี่น้องนี่นี่ผมผมผมพกคือกัน
พกแมส สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ป้าประกาศหน่อย
อะไรนะ
ใครพร้อมแล้วออกไปเลย น้ำบ่ใส่ไหนครับล่องพื้น
อ่าผู้ใดพร้อมแล้วไปเลยเด้อไปเลยเด้อเวทีเด้อ ใครพร้อมแล้วออกมาเลย
ที่พระเอกพร้อมแล้วนะครับผม ว่าใส่จังไหนอ่ะล่องพื้นมาดิทั้งแปลงทั้งล่องพื้นมาดิโอ้ย
ครับผมนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็ฟังเพลงสาๆอีกจักสองงานเพลงนะครับสำหรับขอบคุณนะครับนะครับเหงาจักหน่อยนะครับไปมาสนุกกันนะครับพี่น้องแฟนๆที่อยู่
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาเด้อไม่กำลังใจกันครับ
รอบนอกนะครับซื้อบัตรจองตัวเขามาให้นะครับความสนุกความบันเทิง
สวัสดีสี่ร้อยกันท่านนะครับผมมีไลฟ์สดไหม วันนี้น่าจะไม่มีไลฟ์สดนะครับไม่มีไลฟ์สดเด้อ
นะครับอย่างอีกยาวไกลนะครับกับหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์ครับในช่วงแรกครับอยู่กับรถแห่ศิลปินอีสานลำเพลินจากจังหวัดขอนแก่นครับฝากคือฝากเสียงไว้กับพี่น้องครับพี่น้องมาทำกันแล้วกันฝากพี่พ่อพี่แม่แฟนคลับของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เด้ออยากได้รถแห่อยากได้วงดนตรีนะครับศิลปินอีสานนะครับฝากคือฝากเสียงไว้น้ำเน็ตกันแล้วกันนะครับหนึ่งงานเพลงสองงานเพลงนี้นะครับ
ไม่มีไลฟ์สดครับพี่น้องครับ อยากไปซื้อบัตรเด้อวสัน สวัสดีพี่นาฏครับนานๆทีเด้อพี่น้องเด้อที่สิได้แต่งตัวแบบนี้แล้วก็ ออกไป ข้างนอก ให้พี่น้องได้ ได้ไอ้ถ่ายรูปถ่ายอย่างน้ำนะครับ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับพระเอกนางเอกทีมระเบียบวาทะศิลป์นะครับพี่น้องครับ
พิเศษสำหรับคนที่ ที่ยังดีแล้วครับ
ขายดีขายดีวสันบินด่วน
งานเพลงนี้นะครับผม เหตุผลอะไรมากมายก็ไม่เท่าเหตุผลที่คนเจ็บนะครับ
แมสพร้อมครับผมแมสพร้อม สวัสดีสี่ร้อยกว่าท่านนะครับสวัสดีทุกท่านเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับเฮ้ยมาสิไลในเพจกับไม่ได้ไลจอยเนาะ ตอนนี้ทีมพระเอกเนี่ยกำลังแต่งตัวนะครับผู้แล้วกับ กันแล้วแล้วผู้ท่านแล้วกับฟาวอยู่นะครับ เห็นว่ารูปรอก็แจกหักเรื่อยไป หน้าใสมากกล้องครับกล้องดีดี ถ้าพูดได้กับใสดินกล้องกล้องดีเนาะเอา
อย่ามาใกล้ไอ้ปะนัน
นั่น
สวัสดีครับปาด
อ่ามารอแท้
เกี้ยงมอนลอน
เออ
เกี้ยงคือยังนี่
ปาดห้าร้อยคน
เกี้ยงมอนลอน
บัดไอ้คือแขะคือแหล่บัดนี้
โอ้ยเวลาพูดเปเปเวลาพูดเปเป
ยิ้มหวานมาสันสาวติ๋มครับได้ยิ้มหวาน
นางเอกมาแล้วครับ
แน่ได้ จ้า
นางเอกมาแล้ว มาเรา
เข่งแล้วไปเข่งนั่งใจ
มีผู้ใดอีกนี่
ก็เรียกว่าอะไรป้า
ไปครับพร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปขายบัตรกันนะครับ
ดากเละ ดากเละ
มาแม่มาแม่ พร้อมแล้วนะครับทีมพระเอกนางเอกนะครับผม เดี๋ยวไป ไปเบื้องหน้างานครับพี่น้องครับมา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 เบื้องหน้างานน้ำกันนะครับ ตอนนี้รถแห่กำลังเล่นอยู่นะครับผม เอาไปบ่ได้บ่ ไปบ่ได้ดินี่ มันปิด เราจะไปยังไงอ่ะ
จากนี้คงได้แค่
ฟังพุ่นบ่
รอเส้นทางหักต่อคงได้แต่ภาวนา สาธุเด้อ
นี่ได้เลยวะ
น้องเห็นค่า คงหมด
มันก็ไปบ่ได้วะ
สิรัก
เออนี่นี่ นี่ไง
แล้วก็ว่าลวดออกให้ บอกว่าออด
ไปเอาลวดออกบ่ สวัสดีนะครับห้าร้อยกว่าท่านนะครับโอ้สี่หกร้อยแล้วพี่น้อง
เอาออกข้างในบัตร
ไม่เอาเขาแกะลวดออกวะ แกะลวดออก
แล้วเจ้าว่าลวดออกให้
เจ็บเรียกร้องพอได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน
หาทางออกบ่ได้พี่น้อง
ก็คือรักรู้ไหม เสียน้ำตากี่ครั้งเจ้าก็ยังลาย
ตีลังกาเลยไปสั่น
คำว่าแค่
ไอ้ปลดลวดไอ้ไปปลดลวดเลยนะ ปลดลวด
เจ้าลืม
หาทางออกอยู่
จากนี้คงได้แค่ เส้นทางรักต่อ
โอ้ยอยู่มองนี่ละอยู่ข้างล่าง
คงได้แต่ภาวนา
ไปไปไปซื้อบัตร
สาธุเด้ อ ถ้าน้องเห็นค่า
พระเอกเติ้ลศิริกรคร
ปาดก็ไม่ไปั
บ
สวัสดีครับ
จับจวดบ่เลย
นะ
จับจวดบ่เลย
จับจวด
เพราะอายคนดี
ได้บ้าย บ่ได้บอก กำลังหาทางออกอยู่พี่น้องกำลังหาทางออกอยู่
อีกหนึ่งงานเพลงนี้นะครับของตรีชัยณรงค์นะครับมันแปลว่าฮักครับมันแปลว่าฮักเด้
น้องบูอยากให้แฟนขับหมอแก้นเด้อครับผม save ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ save ช่วยกันโอ้หกร้อยคนแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
อ
มันแปลว่ารัก สวัสดีครับ
แบ่งแฟนคลับมาทั้งพี่เนี่ย
โอ้ยหามาหามาเจ้าน่ะ เจ้าแบงมาพี่ อาร์ตคนก็เบิ่งหลายแท้ มันออกได้ไหมอ่ะ
ก็ก็บอกว่าอยากว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวไปหมองแกงๆหรอพี่น้องเดี๋ยวไปแกงๆนะครับโอ้ยเจ็ดร้อยคนแล้วนะครับ
นี่ไปทางนี้
สวัสดีเจ็ดร้อยคนนะครับ
โอ้ยหนูเองยากยาก
ย่างตามก้นต่อยต่อยปันมุดแดงแล้วเนี่ยพี่น้อง หาทางหาทางออกโอ้ยสะดอก หาทางออกนะครับ เจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วนะครับขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งสุคนเลยพี่น้องอย่าฝ่าหนีเด้อเดี๋ยวสิเบิ้งที่ไปอีกนะสุผู้สุคนเลยครับ
มามาเดี๋ยวถ่ายเขากันไปพร้อมกัน
ไป
เร็ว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 
สวัสดีนะครับเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์วนไปนะครับ
แน่แน่แน่
เดี๋ยวเสียเบิ้งแต่ละผู้แต่ละคนครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกันก็
กำลังพากันมาเอาเบิ้ง กำลังพากันมา มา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  ย่างตามก้นกันเด้อต่อแถวกัน <laughs> อย่าแตกสิ ห้ามแตกแถว
มาลูกแม่จะพาไป ฟ้าลูกสาวขึ้นลายแต่ลูกสาวลูกชายหลายหลาย มาพี่
ผู้อันนี้ผู้นำทัพผู้นำทีม เป็นงานกาชาดครับพี่น้องครับ สวัสดีเจ็ดร้อยกว่าท่านนะครับ
ข้างหน้าใช่ไหมครับ
หอดพันเนี่ยพี่น้องเอาเขามาเบิ่งหอดพันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ซอยกันเด้อ
ส่งไปเล่นมาครับเสร็จ
เขามาเบิ่งหอดพันเด้อซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผมบ่ครับ
เอาบ่น้ำเพิ่นได้ไอ้
บ่ไปย่างห่วย
เอาคือยิงแต่นี่เนี่ยเจ้ายิงดินี่
เออเฮาบ่ได้ยิงเด้เฮาองค์
สวัสดีพี่ท็อปนารากรนะครับ คนละคน
ผู้ผู้
คนละคนคนละ
ผู้ผู้ดีปานนั้นติ
คนละคนเนาะโอ้ยนะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่าท่านแล้วนะครับขอหนึ่งพันคนครับ
เนี่ยยางเร็วอะไรอ่ะ
สิไปแห่พระเวทครับพี่น้อง
แปดร้อยคนแล้วครับอีกสองร้อยครับขอหนึ่งพันคนครับ แม่งูเอ๋ยมาเลย
นี่แม่เสือฉันไม่หอม
สรุปวางไหน
อ๋อ
สรุปวางไหนยี่สิบแปด
ก็เล่นเท่ากันเล่นได้
พี
แต่ว่าให้แม่ไปขอว่า
เขาจะได้ไปขอแบบตอนกีฬาสี
่
แมน
แบบตอนจัดกีฬาสี
ใส่เสียง
แปดร้อยกว่าท่านแล้วครับขอหนึ่งพันคนครับหนึ่งพันคนเดี๋ยวเราไป
แต่ว่าก็ห้าสิบห้าสิบเลย
เราเราจะให้ดูหน้าพระเอกนางเอกทุกคนเลยครับนี่กำลังอย่างมาครับกำลังอย่างมา
บ่ยอมเฮาก็สิ
อย่างตามก้นต้อยๆกันมานะครับ
ไม่ครับขอใส่เสียงแค่หาชั่วโมงเอง
กดไลค์กดแชร์ครับ เอาเก้าร้อยอีหลีสิวัดพันแล้ว
ให้มันหอดพันก่อน
เก้าร้อยอีหลีเอาอีกร้อยหนึ่งเอาพี่น้องอีกร้อยคนเอาเร็วๆฝากกดไลค์กดแชร์เร็วๆว่ามียังไงดอกพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวก็มาความแพงเนาะ เก้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับขอหนึ่งพันคนครับ กดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งพันคนสิพาไปฟอนนะรถเฮีย
ป้าจอย พูด
เออยังไกลยังกับพี่ตาหิวด้วยนะเนี่ย
ยุคเขา ขากลับกูสิแวะซื้ออยู่
เนื้อกินหลายหลายพี่น้องงานนั่นนี่ยังก่อเคินงานยังก่อ
ทำงานกาชาดเลยครับแต่ว่าเป็นงานระดับอำเภอบ่แม่นงานจังหวัด
งานกาชาด เออ เก้าร้อยห้าสิบกว่าท่านครับ มาขอหนึ่งพันคนครับพี่น้องครับ ขอหนึ่งพันคนครับ สวัสดีทุกท่านเด้อบ่ได้ตักท้ายบ่ได้กระยาเกียรติกันเด้อพี่น้องนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เก้าร้อยแปดสิบกว่าท่านแล้วครับอีกยี่สิบกว่าคนครับ อีกสิบกว่าคนครับพี่น้องครับหนึ่งพันคนครับ หนึ่งพันคนครับโอ้ยหนึ่งพันคนแล้วครับขอบคุณครับ ใช่ล่ะว่าเป็นข้างหน้าคุณบ่ มึงนี่บ่ หนึ่งพันคนแล้วครับหนึ่งพันคนแล้วครับ
เกษตรต่อ
ใส่ละบัดนี้
เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะ
ไปพุ่นบ่
ใส่
อยู่นี่ก็อยู่พุ่น
มีมีคนอันนี้พร้อม ตอนที่ว่าตอนที่ว่าเพิ่นไล่สดอันนั้นแหม่ลูกใจบาปเมื่อนั้นแหม่อันพี่หอมแก้มพูดว่าโอ้ยคุณพี่น่ารักที่สุดเลยนี่แหม่
เออ ยังไงยี่
อันนึงมีมีน้องผู้หนึ่ง
เอาอะไรไหนพันแล้ว สมบูรณ์สมบัติพี่น้องพัน
มีมีน้องผู้หนึ่งสงสัยเพิ่นสิเป็นเอฟซีจักรพันธ์ลำเพลิน
พันไหลหนึ่งพันคนแล้วนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เพิ่นว่าเอานอกบทวางสิก็เลยเอา กันนอกบทกับบ่ได้ตีเลยเป็นผัวเมียกันแหม่กับบ่ได้นอกบทแหม่กันในบทอยู่ ก็ถือว่ากำไล่ไปเนอพี่น้องในหอมแก้มพระเอกผู้ใดอยากหอมก็มาหอมเองโลด
เออ สอยดาวสอยดาว ถึงหนึ่งพันคนแล้วขอบคุณครับ
เอาเอากระตาก็เป็นตาหักแท้
เอาก็เป็นตะเบิ้งเนี่ยเป็นตะเดือ
เอาไปเต้นนะ
ไปแมว
ไหนล่ะ เอานี่บอก เอาว่าสิได้ยินเสียงเฮาบ่
พระเอกทอมนรากรครับ มาหอจะมงมาหอจะมง
มาว่าทุ่มทุ่มครึ่งพ่อนะทุ่มครึ่งมาถึงทุ่มครึ่ง
แต่งหน้าสิบนาทีครับพี่น้องผมกับพ่อเอ็ดโอ้ยประพานประพาน มากันหลายคนครับ น้องโตลิน พี่เบนชลดา นางเอกบีประภาพรพระเอกเติ้ลสิทธิกรครับนางเอกสาว เสียงแจ๋วน้องแต้วสุกัญญาครับ ลูกกอล์ฟอุทุมพรท็อปนรากรพี่แมนจักรพันธ์ครับ พี่ส้มเช้งอรุณอุทัยกล้วยเบญกมลครับพี่นนท์ชัยนันท์พี่ท็อปธนาชัยแล้วก็พี่หนึ่งดินเศรษฐวิทย์ครับผม มาหลายคนครับพี่น้องครับ มาเด้อผู้ใด ตอนนี้เราอยู่ เขาอยู่มองกัน เขาเอิ้นว่า เสียงโชคนะพี่น้องเสียงโชคนะพี่น้องเสียงโชค เสียงโชคครับพี่น้องเสียงโชค เสียงโชคครับเสียงโชคครับก็เรียกว่าเสียงโชคครับ พี่น้องก้อนสิเขาไปเบิ้งหมอลำมาอยู่หม่องนี้เด้อมาอยู่หม่อง เขาเอิ้นหม่องลำวงบ่พี่น้อง มาเสี่ยงโชคกันก่อนนะครับผม มาทำบุญกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นงานแบบว่างานแบบงานใหญ่มากครับพี่น้องครับงานใหญ่แห้งครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นจับฉลากครับพี่น้องครับจับฉลาก พี่น้องมามุมนี้ก่อนเด้อบุญเวทีพี่น้องเวทีหมอลำอยู่บุญ พี่น้องมามุมนี้ก่อนนะครับ มาร่วมถ่ายรูปนะครับผู้ใดมาแล้วก็มาร่วมถ่ายรูปกับศิลปิน มาร่วมถ่ายรูปกับศิลปินพระเอกนางเอกระเบียบวาทะศิลป์นะครับก่อนที่จะเข้างานครับผม อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ไปเห็นแบมแบมน้องแบมยังไม่มาครับน้องแบมยังไม่มานะครับ น้องแบมมาได้ไหนมากครับพี่น้องครับ สวยหล่อกันทุกคนเลย ป่ามาเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับ อะไรอ่ะ เอาร้องเพลงเหรอ อ่ะ ได้ยังอ่ะ
ของน้องแหม่
อ่า เป็นอย่างบะ
เขียวก็ได้ยะหนายาก เขียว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 
เออน้องเขียว
เขียวก็ได้ยะหนายาก
เออนะน้องเขียว
มีเอาเพลงยังมีเอาเพลงอะไร
น้องมังกรไม่ได้มาครับ เป็นตะมวนมาเด้อพี่น้องมาเด้อไม่กำลังใจกันหลายๆโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นเสกขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวเพิ่นเสกขึ้นเวทีเพราะพี่ผู้ใดถือกล้องให้แต่เด้อนี่เสียดายแห้ง เลขาบ่ได้มานำนะครับ เลขาบ่ได้มานำเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเวทีก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมสำหรับระเบียบวาทะศิลป์คืนนี้ไม่กำลังใจกันหลายๆครับอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีครับผมไปแล้วครับ